สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหน้าดิน หน้าดินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องใช้ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ผักจะสวยจะงามได้ก็อยู่ที่หน้าดิน ปุ๋ยมีธาตุอาหาร ซึ่งรากของพืชเนี่ยมันจะลงลึกลงไปใต้ผิวดินเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก1 คืบนะครับ หรือประมาณ 7-10 เซนติเมตรเท่านั้น รากก็ไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดินที่ขาดแร่ธาตุหรือธาตุอาหารเนี่ยผักก็จะไม่งาม สิ่งที่เราจะบำรุงดินได้ดีก็คือพวกปุ๋ยขี้วัว เศษใบไม้ แกลบ หรือซากพืชที่ย่อยสลายแล้วนะครับ เราก็เอามาผสมคลุกเคล้ากับดิน ก็ในอัตราส่วนที่พอเหมาะก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินของเรานะครับ ถ้าดินของเราเป็นดินที่ดีอยู่แล้ว เราก็ใส่ปุ๋ยคอกวัวหรือว่าแกลบในปริมาณพอดีพอดีไม่มากเกินไป แต่ถ้าเป็นดินที่เราถมใหม่นะครับ มันแทบจะไม่มีธาตุอาหารอยู่เลย เราก็ต้องใช้ปุ๋ยเยอะหน่อยนะครับ เพื่อบำรุงดิน ก่อนที่เราจะปลูกพืชลงไปในแปลงนะครับ ก่อนทำแปลงก็ต้องมีการขุดยกแปลงแล้วก็ขุดตากดินนะครับ ตากดินเพื่อให้หญ้าเนี่ยมันแห้งตาย โดยให้มันแห้งตายโดยสนิทนะครับ หลังจากตากดินแล้วประมาณสัก 7 สัปดาห์ เราก็นำปุ๋ยมาใส่ ขุดผสมดินคลุกเคล้าให้ปุ๋ยกับดินเนี่ยมันเข้ากันนะครับ เมื่อมันเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็นำพืชมาปลูก ไม่ว่าจะเป็นการหว่านเมล็ดหรือการขยายต้นกล้าลงไปในแปลง เช้าวันนี้นะครับผมก็ขุดแปลงนะครับ เตรียมแปลงไว้ ก็ได้ประมาณ 3 แปลงแล้ว ตอนนี้ก็จะมีอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ขุด เนี่ยเราจะเห็นว่าหญ้ามันก็จะขึ้นรก ดินตรงนี้เป็นดินถมใหม่นะครับ เอาดินมาถมใหม่มันก็เลยไม่มีแร่ธาตุไม่มีธาตุอาหารอะไรมากมาย เดี๋ยวเราก็จะทำการขุด ตรงนี้เป็นดินร่วนปนดินทรายแล้วก็ปนดินเหนียวนะครับ ดินทรายดินร่วนดินเหนียว 3 อย่างเลย ก็จะขุดเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูผัก ที่เราปลูกในสวน ว่ามี การเจริญเติบโตดีขนาดไหน อันนี้เป็นดินใหม่ทั้งนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นดินใหม่ แต่เราได้ ปรุงดินนะครับนำปุ๋ยแกลบมาใส่ อันนี้ต้นหอมแบ่งนะครับ ก็สวยงามอย่างที่เห็นนะครับ ดินดีอะไรก็สวยงาม จริงๆตรงนี้เนี่ย เวลาแม่ผมเอาไปขายนะครับ เวลาเรามาปลูกเนี่ย ปลูกต้นเดียวแบบนี้นะครับ เวลาไปขายแม่ก็จะ ถอนเอาเฉพาะ ต้นเดียว อย่างเช่นเนี่ยมันแตกกอนะครับ มันแตกกอมา2ต้น3ต้น4ต้นอย่างเงี้ย แม่ก็จะเอาออกไปต้นเดียว เพื่อให้อีกต้นหนึ่งยังคงเหลือไว้อยู่ พอไม่กี่วันนะครับ มันก็จะแตกกอขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็เป็นวิธีการ เก็บผักไปจำหน่ายโดยที่เรายังคง ต้นหลักไว้เพื่อให้แตกกอใหม่ เราจะได้มีผักเก็บ ตลอดนะครับ อันนี้คือต้นหอมที่เราปลูกเนี่ย เราก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ เก็บผักไปจำหน่ายแทบทุกวัน นี่ครับ ต้นหอมเนี่ยอย่างน้อยๆวันหนึ่งก็50บาทนะครับกำละ10บาท อย่างน้อยๆวันหนึ่งสัก5กำ50บาทนะครับ อย่างสลัดอย่างนี้ก็100บาทเนี่ยอย่างสลัดตัวนี้ วันละ100บาทก็หมดนะครับ ก็คือเราก็เก็บตามจำนวนที่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ เอาไปขายตาม ร้านค้าหรือว่าตามหมู่บ้านต่างๆ ใช้เวลา1ชั่วโมงนะครับ ในช่วงเช้า วันหนึ่งก็อยู่ที่800ถึง 1,000 บาทนะครับ ในการเก็บผักไปขาย ตัวนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นผักสลัดนะครับ อย่างผักสลัดเนี่ย เราสามารถปลูกลงดินได้ ทำอย่างไรให้ผักสลัดงามสวยงาม ก็อย่างที่ได้กล่าวไว้นะครับว่าหน้าดินมันมี ส่วนสำคัญมากในการปลูกผักทุกชนิด ถ้าหน้าดินเนี่ยหน้าดินมี อาหารมีธาตุอาหารดี ผักก็จะงาม ก็มี หลายๆคนนะครับที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ลงมาดู แปลงผัก เขาก็ถามว่า ใส่ปุ๋ยอะไรทำไมผักถึง งามจังเลยทำไมผักสวย ก็ตอบไปตรงๆนะครับว่าแปลงของเราเนี่ยใช้ ปุ๋ยขี้วัว ใช้แกลบ ดำแล้วก็แกลบ แก่นะครับที่ผ่านการหมัก เรามาผสมคลุกเคล้ากับดินก่อนที่เราจะปลูกผักนะครับ ส่วนปุ๋ยเคมีเนี่ย ตอบได้เลยว่า ใช้เพียงแค่ 5-10% เท่านั้น เนี่ยอย่างทั่วแปลงเนี่ยอย่างมากเราหมดปุ๋ยเคมีไปแค่กิโลเดียวนะครับก็คือไม่ได้ใส่มากเพียงแค่ เอา หว่านบางๆ แล้วรดบางๆแค่ครั้งสองครั้ง ไม่ได้ใช้มากนะครับ ส่วนใหญ่ 90% อยู่ที่ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราใส่ครั้งเดียวมันสามารถ ผักสามารถเจริญเติบโตได้นานแล้วดินเนี่ยดินก็จะดีด้วยนะครับ ถามว่าเคมีเนี่ยมันปุ๋ยเคมีมันไม่ดี มันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเคมีมันดี มันทำให้ ผักของเราเนี่ยที่ขาดสารอาหารหรือธาตุอาหารบางอย่าง ที่พืชต้องการเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปผักก็ต้องการอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเราใช้แต่เคมีบ่อยๆซ้ำๆโดยที่เราไม่ปรุงดินไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ใส่ขี้วัวไม่ใส่ซากพืชซากสัตว์ดินก็จะเสีย อันนั้นก็เป็นผลเสียนะครับ เคมีที่เป็นอันตรายจริงๆเนี่ยมันก็คือ พวก ยาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าหญ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเคมีที่เป็นอันตรายอย่างมากนะครับต่อ มนุษย์และสัตว์ที่กินเข้าไป แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าอันตรายขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันขาด เคมีไม่ได้ อย่างเช่นพวกสบู่ยาสีฟันยาสระผม สิ่งเหล่านี้ก็เป็น เคมี ซึ่งเป็นเคมีที่ไม่เป็นอันตรายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูจุดตรงนี้นะครับเป็นผัก กวางตุ้งนะครับกำลังงามสวยงามนะครับ ผักกวางตุ้งเนี่ยเป็นผักที่ต้องการน้ำ อย่างเพียงพอ น้ำไม่ต้องถึงกับท่วมขังนะครับ ให้ดินเนี่ยเปียกชื้น ในลักษณะแบบนี้ดินเปียกชื้นนะครับ แล้วก็ทำสแลนพรางแดดนะครับ 50% นี้ผ้าสแลน 50% นะครับพรางแดดไว้ในลักษณะแบบนี้ ผักกวางตุ้งจะสวย กรอบน่ารับประทานนะครับ จะให้ดูครับเนี่ย นี่แมลงครับแมลงมาเกาะ อันนี้คือเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกเหมือนกับว่าเราได้ เก็บไปกินเองซึ่งปกติชอบกินผักอยู่แล้วนะครับ ก็เก็บไปกินกับน้ำพริกป่นปลาทูอะไรพวกนี้นะครับตามบ้านๆสไตล์ลูกทุ่ง ปลูกเองกินเองแล้วก็ขายเองกำหนดราคาเอง สวยงามอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นต้นกล้านะครับ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งครับกล้ากวางตุ้ง จุดตรงนี้ก็เป็นต้นกล้าคะน้านะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่นี่ อันนี้กล้าคะน้าที่เราลงไป ก่อนที่เราจะปลูกผักลงไปเนี่ยเราต้องนำปุ๋ยขี้วัวนะครับเนี่ยขี้วัวเนี่ยดำๆแล้วก็แกลบผสมคลุกเคล้าให้กับดินให้ได้มาก เวลาเราปลูกผักลงไป ผักโตขึ้นมาก็จะงามนะครับ อย่างที่เห็น เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นผักคะน้าแนวบริเวณตรงนี้นะครับ ก็เป็นดินใหม่นะครับ ดินถมใหม่ ดินถมใหม่ไม่มีสารอาหาร ไม่มีธาตุอาหารในดิน เป็นดินแข็ง เราก็นำปุ๋ยขี้วัวนะครับ แกลบมาผสมคลุกเคล้าเพื่อให้เกิดธาตุอาหารในดิน เนี่ยอย่างตรงนี้นี่ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ไม่สวยไม่งามเลยดูครับ ดินแข็งมาก เดี๋ยวเราก็จะขุดทำแปลงนะครับทำลายตรงนี้ทิ้งแล้วก็ทำแปลง เอาปุ๋ยมาลงแล้วก็จะปลูกผัก นี่มาดูความสวยงามของคะน้านะครับ ก็ดินอันเดียวกันนะครับ นี่ จุดตรงนี้คะน้ากำลังสวยงามนะครับ อันนี้เก็บไปจำหน่ายแล้วนะครับล้นๆเนี่ย เก็บไปขายแล้ว ส่วนตรงนี้เนี่ย พรุ่งนี้ก็คงหมดครับ จุดตรงนี้ นี่ครับสวยงามนะครับ เป็นดินที่ถมใหม่ แต่ขาดสารอาหารเราก็ผสมปุ๋ยแกลบ ปุ๋ยขี้วัวนี่ เห็นแกลบนะครับ เต็ม ดินก็จะร่วนซุย ส่วนด้านล่างเนี่ย ดินแข็งช่างมัน ข้างล่างลึกลงไป แข็งช่างมัน เพราะพืชส่วนใหญ่นะครับ รากของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก1 คืบ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าดินปุ๋ยแกลบสักประมาณคืบหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาปลูกผัก พอปลูกไปรากของผักก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ไม่ยาวมากนะครับ นี่ครับสวยงาม ปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเอง นี่คือข้อดีนะครับของการปลูกผักขายจำหน่ายโดย ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง อันนี้เป็นผักชีนะครับ ผักชีก็กำลังสวยงามนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ